สำหรับตัวอย่างนี้เราจะสร้างรอยสักเป็นรูปมังกรบนแผ่นหลังของผู้หญิงนะครับ ขั้นแรกให้เปิดภาพชื่อ Chap08_003 และ Chap08_004 ขึ้นมา หลังจากนั้นใช้เครื่องมือ Move Tool นะครับ คลิกแล้ว drag เมาส์นำภาพมังกรมาวางไว้บนภาพ Chap08_003 นะครับ เปลี่ยน Blending Mode เป็น Linear Burn เสร็จแล้วกดปุ่ม Ctrl T นะครับ กดปุ่ม Shift แล้ว drag เมาส์เพื่อปรับลดขนาดของมังกรให้เล็กลง จัดตำแหน่งให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อได้ตำแหน่งและขนาดเรียบร้อยแล้ว คลิกขวาแล้วเลือก Warp นะครับ เราก็จะสามารถบิดรูปทรงของภาพมังกรให้มีส่วนเว้าส่วนโค้งไปตามรูปทรงของแผ่นหลังได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม Enter ที่คีย์บอร์ด ปรับลดค่า Opacity ลงเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นสร้าง Layer Mask นะครับ เพื่อลบบริเวณที่เราไม่ต้องการออกจากภาพ คลิกเลือกเครื่องมือ Brush Tool และกำหนด Foreground ให้เป็นสีดำ ค่อยๆ drag mouse ทับลงไปบนส่วนที่เราไม่ต้องการให้ปรากฏนะครับ เสร็จเรียบร้อย ก็จะได้ภาพรอยสักเป็นรูปมังกรที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ